เอาวันนี้กลับไปดูนะ
ต้องติดตามกันนะครับ
อ่ะ
แซ่บมากคุณแม่
อ่ะ
งานยังไม่ทำ กันค่ะ เปิดก่อนหน้านั้นเราสัมภาษณ์กับน้องเบนไปเป็นไงบ้าง
นะครับ
feedback ที่ได้รับอะไรอย่างเงี้ย มีคนถามเยอะไหม
feedback นะครับ ก็มีข่าวเยอะขึ้น
เออ
มีข่าวเยอะขึ้นคนก็ถามเยอะขึ้นครับก็แซวว่าเฮ้ยเอ้ยเป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรยังไงก็บอกว่าไม่ใช่เป็นพี่น้องกัน ทำงานด้วยกันเฉยๆเลยคือแบบหลังจากทำงานนี่คือแทบจะไม่ได้ติดต่อกันเลยด้วยซ้ำ
น้องเบนเขาดูเครียดอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะแบบ
ไม่นะฮะเขาทำตัวปกติแล้วก็แบบเราก็เห็นไอจีเขาก็ยังแบบไปเที่ยวไปกินข้าวกับคนนู้นคนนี้ปกติ
เขาชวนเราบ้างไหมคะไปเที่ยวกินข้าว
ไม่ค่อยครับไม่ค่อย <laughs> เขาเกรงใจเรากลัวเป็นข่าว
แล้วแฟนคลับว่าไงบ้างคะพอมีข่าว
แฟนคลับเหรอฮะก็มีหลายความคิดเห็นนะครับหลายคนก็แบบว่าเชียร์ให้เป็นคู่จิ้นกันอะไรเงี้ยแบบแล้วก็แบบเชียร์ให้แบบว่า รักกันนะเป็นแฟนกันดีอะไรเงี้ยก็เห็นในคอมเมนต์ต่างๆแต่ว่าหลายคนก็แบบว่ายังแบบว่า รอติดตามผลงานคือชื่นชอบในผลงานมากกว่า
เออบางคนก็แบบห่วงไม่อยากให้เรามีแฟน
ใช่ใช่ครับ
เออรู้
มีถึงขั้นรุนแรงแบบ anti อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
แอนตี้ไหมก็มีบางคนมีบางความคิดเห็นที่เราเห็นน้องมาบอกนะครับว่าแบบเขาคอมเมนต์ในภาพใน IG
อืม
ก็เราก็ถามว่าเครียดไหมน้องก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะพี่เข้าใจความรู้สึกของแฟนคลับ
เออจริงๆ
ของพี่กัน
คอมเมนต์แรง
ได้ลบหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
นะฮะ
ลบคอมเมนต์
ไม่ได้ลบมั้งครับ ไม่แน่ใจต้องถามน้องอีกทีหนึ่ง
คอมเมนต์แรงแค่ไหนคะที่แบบน้องถึงขั้น
ไม่ได้ถามว่าคอมเมนต์แรงแค่ไหนแต่ว่าน่าจะเป็นในคอมเมนต์ที่แบบไม่ค่อยพอใจที่แบบว่า มีข่าวกับพี่กันอะไรเงี้ยฮะก็ ขอโทษแทน แฟนคลับด้วยนะครับผมที่แบบบางทีอาจจะแบบใช้คำพูดที่รุนแรงไปแต่ว่าจริงๆแล้วก็ ความรักแหละความรักที่มีแต่พี่กันเพราะว่าบางทีอาจจะรักเกินไปฮะจริงๆแล้วอยากให้รักน้องเบนนะครับน้องเบนเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็เป็นคนที่อยากให้ทุกคนได้ เอ็นดูเขาอ่ะคือเขาไม่มีอะไรเลยครับเป็นน้องสาวที่น่ารักจริง
เออน้องเขาเครียดไหมคะพอมีคนมาขนาดนั้น
ว่า
ผมว่าคือเขาบอกไม่เครียดนะแต่ผมว่าเขาคงเครียดแหละนะครับในการแบบว่าจะ
อืม
ติดต่อเราหรือว่าในการเจอเราในแต่ละครั้งที่ไม่ใช่การถ่ายละครอะไรเงี้ยฮะเข้าใจ
แบบนี้พอมีเรื่องแบบนี้ทำให้แบบการคุยกับสาวๆของเราเป็นอุปสรรคไหมคะ
จะเป็นปัญหาอะไรอย่างงี้
ไม่ เกี่ยวเลยฮะคือผมก็เป็น ฐานะชัดเจนกับน้องอยู่แล้วเป็นพี่น้องกันตั้งแต่แรกแล้วก็แบบเราก็จริงใจนะครับจริงใจกับสิ่งที่เราพูดออกไป
ไม่จีบอะไร
ไม่ได้จีบเลยครับไม่ได้จีบเลยจริงๆ
เอออ่ะพี่กันอีกเรื่องหนึ่งมันมีข่าวว่าเหมือนตอนเนี้ยทางเดอะสตาร์กำลังจะปั้นให้เรามาแทนที่พี่บี้
โอ้ย ไม่จริงครับไม่จริงเลยฮะคือไม่มีใครแทนที่ใครได้นะครับผมพูดเลยว่าพี่บี้ก็คือพี่บี้พี่บี้ก็คือ ไอดอลของผมในการที่เราอยากทำตามในสิ่งที่เขามีความพยายามนะครับในการที่เขาแบบมีความมุ่งมั่นในความอดทนแล้วก็มีความขยันในการฝึกฝนแล้วก็ทุกวันนี้คือเขาก็ไปสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยในการไปบรอดเวย์ที่ต่างประเทศกับโปรเจกต์ Waterfall นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พี่บี้เสมอนะครับแล้วก็การจะมาแทนที่ใครนั้นผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ ไม่จริงนะครับไม่จริงแล้วก็ผมเองก็เป็นคนที่
เออ
ทำงานทุกๆวันนะครับแล้วก็พยายามคิดแค่ว่าเราอยากทำทุกงานให้ดีที่สุดพอในเรื่องของหน้าที่ของเราไม่เคยคิดจะแข่งขันกับใครเลย
อืมเหมือนตอนนี้หลายคนมองว่าแบบเออมีอะไรเขาก็จะแบบป้อนให้กันตลอดอะไรเงี้ย
ป้อนให้เยอะมากนะครับผมเยอะจริงๆคือไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะอย่างเช่นแบบ รายการสีโพธิ์ดำอะไรเงี้ยก็แบบว่ามีงานของเป็นแก๊งมากขึ้นนะครับผมส่วนเรื่องงานเดี่ยวๆก็แบบยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนส่วนใหญ่เป็นงานที่แบบว่ามีคอนเสิร์ต Seven Wonders นี้นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวมี ซิงเกิลก็เพิ่งปล่อยออกไปก็มีแค่ประมาณนั้นครับผมใช่ครับ
อืม อืมไม่ได้มองว่าแบบเออเราเด่นกว่าเพื่อนหรืออะไรอย่างงี้
ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นใช่ครับใช่ครับ
เออเออเอออย่างแบบ Seven Wonder เองคนก็มองว่าเอ๊ะเราแบบอยู่กลางเลยอะไรอย่างงี
อยู่กลางเหรอ
้
เมนหลักอะ
เออเหมือนเป็น <laughs> เหมือนเป็นตัวหลักของคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
คือพลังผมอะ <laughs> คือพลังความรักครับผม
อ่า
ซึ่งพลังเนี้ยมันคือพลังที่แชร์ให้กับทุกคนได้หมด
อ่า
คือแต่ละคนดูดิมันจะมีพลังแต่ละอันที่ไม่แตกต่างกันไป
อย่างนั้น อืมอืม
พี่โน่สายฟ้าอย่างเงี้ยพี่โน่จะมาอยู่ตรงกลางไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมต้องลอยใช่ไหม
ประมาณนั้นใครอยู่ก็ได้จริงๆอ่ะ
แจกแจงแจกแจงโปสเตอร์
ครับใครอยู่ก็ได้
เออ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 แต่ก็ไม่ได้มองว่าแบบเออทางเขาดันหรือว่าอะไร
ครับผม ประมาณนั้น ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ ไม่ได้มองว่าใครจะแบบ ต้องเป็นที่หนึ่งหรือว่าแทนที่ใครเลยนะครับอันนี้จริงๆเลยครับ
เออ มีแบบว่าโปรเจกต์ไหนแบบต้องทำแทนพี่บีบ้างไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีเลยฮะไม่มีก็คือโปรเจกต์ของแต่ละโปรเจกต์เนี่ยก็คือผู้ใหญ่ที่เขามองแล้วเนี่ยเขามองว่าแต่ละคนเหมาะกับอะไรแล้วก็เลือกให้แต่ละคนเนี่ยทำกับสิ่งนั้นมากกว่าที่จะแบบเฮ้ยใครแทนที่ใครตรงนั้นไม่มี
เออแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสเนอะกับข่าวอะไร
ไม่ซีเรียสเลยครับผมซีเรียสครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอสักทุนหน่อยนะ การขอกล้องนี้ด้วยจ้าการ